ตอนนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเราจัดกิจกรรมดอกไม้นะคะ ดูสิ ดอกไม้ ดอกไม้ไหม ดอกไม้ไปทั่ว ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ค่ะ นะคะ ทั้งหมดเป็นดอกไม้หมดเลย ดู ใช่ สวยบอ อีกที่หนึ่งนะคะ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็ จะเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลย ใช่ไหม อันนี้เป็นดอกไม้สดนะ ยา สวยบอ สวยบอ นางอยู่ท่ามกลางดอกไม้เด้ สีม่วง สีม่วง ว้าว ดูค่ะ ดอกไม้ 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 เร็ว หัวเดือกเลยค่อย ยื้อ อายา โอเค นี่เป็นเทศกาลดอกไม้เซ็นทรัลปิ่นเกล้า มาแล้ว